สวัสดีครับ เก็บกระเจียวกันครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่อยู่ลึกมาก นี่ครับ เหมือนหาของป่าไงไม่รู้ ครับเพื่อนๆ ครับ นี่ครับเพื่อน เห็นไหม ปลูกไว้ก็มีอาหารกินครับนี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอกครับ ตรงนี้ได้ถึงสามดอกเลย อุ้ยขาด นี่ครับ นี่ครับอุ้ยได้ไปปลูกด้วย นี่บานแล้วเพื่อนนี่ขนาดเราเก็บเรื่อยๆนะ ยังหลุดรอดตามมาบานได้ครับโอ้ได้ไปปลูกอีก นี่ครับ เรื่อยๆครับ ดอกนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าไม่มีใบเลยนะ ดอกนี้คือดอกชุดแรกของกระเจียวนะครับ ที่หลายๆท่านจะเรียกว่าดอกดินหรือดอกไม้ดินเนี่ยนะครับเกิดจากดินมาเนาะ โอ้อยู่ใต้ฟางครับ เยอะเลยครับเพื่อน ไปหมด เราก็จะปลูกเป็นแถวเป็นแถวอย่างเงี้ยครับเวลาหาเราก็หาเป็นแถวอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆเพื่อน แต่ก็ยังมีบางตานะครับ หลุดรอดไปบ้างเนาะจนบานนี่แหละนะครับ ส่วนนี้มันเก็บไปเยอะแล้วล่ะ ไม่แน่อาจมีอีก <laughs> เหมือนหาของป่าเลยครับ หา3รอบก็เจอ3รอบครับ เจอแน่วันนี้ อ้าว น่าจะหมดแล้วนะครับเพื่อนวันนี้ นี่ครับผลผลิตเช้านี้นะครับกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งของเราครับ ยังไงก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับปลูกไว้ก็มีกินครับผมวันนี้สวัสดีครับ